บ้านตัวอย่างนะคะ แบบบ้านแก้วแพรวานะคะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยในแต่ละแบบเนี่ยทั้งโครงการก็คือจะมีแบบละ1หลังเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเปิดขายนะคะ ในตอนที่โครงการจะหมดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นเฟสสุดท้ายแล้วค่ะ เหลือแค่3หลังเท่านั้นซึ่งอยู่ตรงจะอยู่ด้านหลังบ้านตัวอย่างนี้นะคะ ของบ้านตัวอย่างนะคะ ก็จะเหลือแค่งานทำรั้ว หน้าบ้านแล้วก็ทำรั้วระหว่างแปลงเท่านั้นนะคะ ที่เหลือทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็คือจะมีสวนสวยรอบบ้านเลย จัดสวนให้หมดแล้วนะคะ พื้นที่รอบบ้านกว้างมากค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ ตรงเสาไฟก็คือจะเป็นตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นรั้วนะคะ ระหว่างแปลงนะคะ หลังนี้นะคะความพิเศษก็คือมีงานต่อเติมในส่วนของบ่อน้ำนะคะ ระเบียงข้างบ้านนะคะ อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ จัดสวนรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่รอบบ้านเยอะมาก ลูกค้าสามารถ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้สบายเลย เพราะว่ามีพื้นที่ให้น้องหมาน้องแมวได้วิ่งเล่นนะคะ นี่ค่ะ หลังนี้นะคะจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เนี่ยค่ะ หันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยค่ะ ก็จะไม่โดนแดดหน้าบ้านเลยทั้งวันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นทำเลของแปลงนี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย มีความส่วนตัวมาก ปลอดภัยสูงมาก เพราะอยู่ใกล้รปภ.นะคะ ด้านขวาถัดจากหลังนี้ไปนิดเดียวคือสวนส่วนกลางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นทางเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็คือรปภ.อยู่ใกล้ทางเข้านิดเดียวค่ะ ทำเลของแปลงนี้ดีมากๆจริงๆค่ะ ในส่วนของที่จอดรถนะคะ แปลงบ้านหลังนี้จะจอดรถได้2คันนะคะ ในส่วนของที่จอดเราก็ปูกระเบื้องสวยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะบริเวณรอบบ้านนะคะ ด้านข้างก็มีพื้นที่เหลือนะคะ ตรงนี้นี่คือจะเป็นห้องเก็บของค่ะ หลังนี้จะมีห้องเก็บของด้วย แล้วก็ของบ้านของโครงการ Citypark Sakaeo 3นะคะ เราก็จะมีวางท่อระบบกำจัดปลวกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ บริเวณหน้าบ้านก็มีพื้นที่นะคะ ระเบียงบ้านกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็มีสระน้ำนะคะ เป็นสระตกแต่งนะคะ ซึ่งเราจัดสวนให้แล้วนะคะ ทั้งหลังนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สงบนะคะ ปลอดภัยค่ะ บริเวณในบ้านนะคะ ตกแต่งไว้แล้วทั้งหลังค่ะ สวยมากเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์อย่างดีทั้งชุดนะคะ ทั้งหลังเลย นะคะ เป็นของ SB Furniture นะคะ มีทั้งงานในส่วนของงาน Built-in ด้วยนะคะ บริเวณครัวนะคะ ก็จะเป็นงาน Built-in นะคะ เหมาะมากสำหรับลูกค้าที่ ไม่มีเวลานะคะในการตกแต่งบ้านนะคะ เพราะว่าซื้อหลังนี้แล้วเนี่ยก็คือสามารถอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากในการตกแต่งหาซื้อของนะคะ ยิ่งในสภาวะแบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างทำงานยากในส่วนของการแต่งบ้านนะคะ หลังนี้มีหลังเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ที่ตกแต่งครบให้อย่างนี้นะคะ ค่ะ บริเวณ ชั้นล่างนะคะของตัวบ้านนะคะ ใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างดีทั้งหลังเลยค่ะ ทุกอย่างทั้งของตกแต่งด้วย ผ้าม่านนะคะ เราให้แบบจัดเต็มมากนะคะ ผ้าม่านนะคะ ใช้คุณภาพดีมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผ้าม่านสวย ตรงนี้ในส่วนของห้องครัวนะคะ เป็นเฟอร์ built-in นะคะ นี่ค่ะ จัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้านเนี่ย ถ้าลูกค้าเป็นคนชอบทำครัวมากนะคะทำอาหารมากแล้วในส่วนของหลังบ้านสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะให้เป็นครัวปิดได้เลยนะคะ เพราะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าก็สามารถต่อเติมครัวในส่วนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ทำอาหารเยอะมากเนี่ย ก็คือมีในส่วนของตรงนี้ที่เราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมข้างบนกันนะคะ หลังนี้นะคะ เราตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่างดีแล้วก็ของแต่งบ้านทุกชิ้นเนี่ย สวยอย่างดีหมดเลยค่ะ โคมไฟนะคะ ทุกจุดที่เรามีให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากไปจัดหาซื้อเองเลยค่ะ บริเวณนี้ก็ยังมีโคมไฟนะคะผ้าม่านนี่สูงโปร่งเลยค่ะ ให้แบบเต็มชุดมาก คุ้มมากค่ะหลังนี้ นี่ชั้นบนนะคะ พื้นชั้นบนเนี่ยเราใช้พื้นลามิเนตนะคะ ซึ่งสบายเท้ามาก เวลาเดินนี่สบายเท้ามากนะคะ ทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ นี่ห้องนอนที่พาชมห้องนอนเด็กก่อน เป็นห้องจริงๆเป็นห้องนอน2นะคะ ซึ่งเราจัดเป็นแบบห้องนอนเด็กค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบแล้ว นะคะ นี่ ให้ชุดผ้าปูที่นอนแบบนี้เลย นี่นะคะ ชั้นบนนี่คือจะเป็น3ห้องนอนค่ะ อันนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เราจัดให้ก็คือสามารถแบบลูกแบบวัยรุ่นก็ได้ หรือแบบอยู่อาศัย คุณปู่คุณย่าอะไรก็ได้อยู่ด้วยได้ค่ะ จะเป็น3ห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำใช้รวมสำหรับห้องนอน2ห้องนอน3นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ Master Bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ย มีระเบียงกว้างค่ะ แสงเข้าถึงนะคะ ฮวงจุ้ยดีมากค่ะ ห้องกว้างมาก นะคะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็คือมีงาน built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าเป็น walk-in closet ให้แล้วนะคะ นี่ค่ะวิวค่ะ วิวของหลังนี้นะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ หมู่บ้านเราน่าอยู่มาก นี่ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ในส่วนของ Master Bedroom นะคะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์อย่างหรูเลยค่ะ จะเป็น SB Furniture นะคะ จะเป็นรุ่นที่ สูงกว่าราคาของ SB คือจะเป็นตัวท็อปของเขาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ จะไม่ใช่ตัวธรรมดาด้วยค่ะสำหรับ ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะ คือเราต้องการความสวยงามของบ้านตัวอย่างนะคะ เราก็จะจัดเต็มที่มาก ให้แบบนี้เลย ชุดห้องนอน เตียงมีให้แล้วที่นอนนะคะผ้าปูที่นอนครบชุดเลยค่ะ ใช้ของดีทุกอย่างค่ะ ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศของบ้านหลังนี้เลยนะคะ บรรยากาศจริงเลยค่ะ ลูกค้าก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นอกเหนือจากแปลนบ้านที่ลงตัวนะคะ แล้วก็แบบบ้านสวยคลาสสิกนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ทางโครงการเราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ต้องแข็งแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยบ้านของโครงการเรานะคะ รากฐานมั่นคง เพราะว่าเราใช้การตอกเสาเข็มนะคะ แล้วก็ผนังเนี่ยเราก่อด้วยอิฐมอญแดงนะคะ ทุกผนังนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยซื้อบ้านแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าบ้านเนี่ยแข็งแรงนะคะ เหมือนสร้างเองเลยค่ะ โอเคค่ะ เราถ่ายให้ครบทุกมุมแล้วนะคะ แบบบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งสวยมากจริงๆ คือทุกอย่างครบหมดเลย ทั้งทำเลแปลงแบบบ้านโครงการนะคะ การตกแต่งนะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมนะคะ แนะนำค่ะ ซื้อเถอะค่ะหลังนี้ คุ้มมากจริงๆค่ะ